สวัสดีค่ะเด็กๆ ดูสิคะ วันนี้พบกับคุณครูผึ้ง คุณครูผึ้งแปลงร่างเป็นอะไรคะเนี่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้คุณครูผึ้งเป็นหมีแพนด้านั่นเอง วันนี้จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะ แต่จะพาเด็กๆไปทำที่ไหนดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไปสวนสัตว์ดีไหมคะ วันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะที่สวนสัตว์ค่ะ ไหนใครอยากไปทำกิจกรรมและไปเที่ยวกับคุณครูผึ้งบ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ๊ยเยอะแยะเลย งั้นพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวและไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูสัตว์ต่างๆกันเลยค่ะ เจอก้อนหินค่ะเด็กๆ กระโดดข้ามก่อนนะคะ เสือค่ะเด็กๆ วิ่งค่ะ อุ๊ยน่ากลัวมากเลยค่ะ นะคะ ครูเพิ่งเจอเสือค่ะ อุ๊ย น่ากลัวมากค่ะ ไม่เอาไม่เอาแอบก่อนนะคะ ขอแอบก่อนนะคะ ครูเพิ่งว่า เราไปดูสัตว์ ตัวอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปค่ะไปค่ะ โอ้ ตรงนี้มียีราฟคอยาวด้วยค่ะเด็กๆโอ้ คอยาวสูงใหญ่มากเลยค่ะ สวยไหมคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ที่ไหนบ้างคะ นี่ดูสิ สูงคอยาวมากเลย นี่เขาเรียกว่ายีราฟนะคะเด็กๆ เราเดิน ไปดูสัตว์อื่นๆต่อกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ นู่นค่ะนู่นค่ะเด็กๆ ตรงนู้นคือสิงโตนะคะลูก สิงโตค่ะ เอ๊ะมีอะไรอีกนะโอ้ย มีงูด้วยค่ะ เราค่อยๆเดินนะคะ อุ๊ย ไม่รู้อะไรค่ะเด็กๆ น่ากลัวมากเลย และนี่ก็คือฝูงนกฟลามิงโก้ค่ะเด็กๆ
เอาละค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาเดินเที่ยว รอบๆสวนสัตว์ดูสวนสัตว์ แต่ว่าคุณครูผึ้งอยากให้เด็กๆทำตามคุณครูค่ะ คุณครูผึ้งทำท่าอะไร เดินท่าไหน ให้เด็กๆที่อยู่ที่บ้านทำตามด้วยนะคะโอเคไหมคะ
เดินค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อไปเดินย่ำเท้าค่ะเด็กๆ ค่อยๆเดินไปข้างหน้านะคะ ค่อยๆย่องค่ะ ย่อง ย่องช้าๆนะคะ เงียบๆค่ะ ค่อยๆย่องค่ะเด็กๆ ทำตามคุณครูเลยค่ะ วิ่งค่ะเด็กๆ วิ่ง วิ่งย่ำอยู่กับที่นะคะ วิ่งเลยค่ะ วิ่ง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 อุ๊ย หยุด ค่อยๆเดิน เดินย่องช้าๆ ย่องค่ะลูก ย่อง ย่อง อุ๊ย คุณครูผึ้งเห็นเด็กๆทำตามคุณครูผึ้งแล้วค่ะ วิ่ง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  อ่า หยุดค่ะ
เด็กๆทำตามคุณครูผึ้งหรือเปล่าคะ อีกรอบนึงนะคะ
พร้อมแล้วเดินเลยค่ะ เก้า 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 ค่อยๆก้าวนะคะ หยุดค่ะ วิ่งค่ะ วิ่ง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  หยุดค่ะ กระโดดค่ะ อึ๊บ นะวิ่งค่ะ วิ่ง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  สวัสดีค่ะแม่ลิงอุลังอุตัง
เอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราก็เดินเที่ยวในสวนสัตว์ไปดูสัตว์หลายๆชนิดกันมาแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สนุกไหมคะวันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์กับคุณครูผึ้งได้ทำกิจกรรมขยับเขยื้อนร่างกายด้วย เด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านอย่าลืมขยับเขยื้อนร่างกาย เหมือนที่คุณพึ่งคุณครูผึ้งพาทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กระโดด เดินย่อง เดินย่ำ หรือว่าวิ่งนะคะเด็กๆ ก็ไปทำที่บ้านเป็นการออกกำลังกาย จะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ วันนี้คุณครูผึ้งไปก่อนนะคะเด็กๆ
อ๋อ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปตอนที่เด็กๆออกกำลังกายอยู่ที่บ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ